สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ได้มีโอกาสแวะมาที่ป่าช้าคาเฟ่นะครับผมซึ่งท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับนะจากโลกโซเชียล ที่เมื่อครั้งหนึ่งนะครับนะที่นี่โด่งดังมากผู้คนนะครับก็หลั่งไหลกันมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเอ่ยหรือว่าคนในพื้นที่เอ่ยแต่ว่าปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงมี ของขายยังเป็นที่เที่ยวให้นักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยได้มาเที่ยวกันได้มาทำบุญกันแต่วันนี้นะครับผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า วันนี้ที่ผมแวะมาเนี่ยผมก็อยากจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทัวร์บรรยากาศหลังจากที่ร้านค้าต่างๆณสถานที่แห่งนี้เขาได้ปิดร้านแล้วนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงแล้วนะครับร้านค้าต่างๆที่อยู่ณบริเวณนี้ก็ปิดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทัวร์บรรยากาศในบริเวณป่าช้าคาเฟ่ว่ามันมีความแตกต่าง ระหว่างกลางวันกับกลางคืนยังไงส่วนข้อมูลนะครับว่ากันว่าป่าช้าคาเฟ่แห่งนี้ ก่อตั้งมาเนี่ยผมไม่แน่ชัดนะครับว่าเขาก่อตั้งมากันแล้วประมาณกี่ปี ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะรบกวนแชร์ข้อมูลนะครับนะให้แก่ช่องเราทีนะครับนะจะได้นำไปเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับที่นี่ตั้งอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมนะฮะนะใกล้ๆกับสามแยกวังชมพูนะครับนะพอเลี้ยวซ้ายมาถ้าใครกลับมาจากภูทับเบิกเนาะ พอมาเจอสามแยกวังชมพูปุ๊บเนี่ยพอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเนี่ยครับนะเลยวัดช้างเผือกมานิดนึงนะครับก็จะเจอสถานที่ตรงนี้เลยหรือว่า search ใน GPS ว่าเป็นป่าช้าคาเฟ่ก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินสำรวจทั่วทั้งหมดณบริเวณนี้เลยยังไงนะครับนะช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคลิปไว้ด้วยจะได้ไม่พลาด ทุกคลิปที่เวลาผมได้ลงไปนะครับนะ โอเคครับสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับนะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับนะเดินสำรวจแล้วก็ดู บรรยากาศต่างๆภายในสถานที่ที่เรียกว่าป่าช้าคาเฟ่แต่บอกก่อนเลยนะว่า อยากเชิญเพื่อนๆนะครับนะหรือว่า ใครก็ตามแต่ที่มีโอกาสได้มาแวะมาได้นะครับกลางวันเนี่ยจะมีร้านอาหารเนี่ยและอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยนะครับนะจะมีร้านเครื่องดื่มนะจะมีร้านเครื่องดื่มแล้วก็ร้านอาหารร้านเฟรนช์ฟรายอะไรเยอะแยะเลยนะครับด้านล่างตรงนู้นด้านฝั่งนู้นก็จะมีร้านขนมครกแล้วก็จะมีตู้ทำบุญบริจาคด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินทัวร์ก่อนตอนนี้ร้านปิดหมดแล้ว นะครับนี่จะมี กระสือด้วยนี่ถ้าเจออย่างนี้กลางคืนนี่วิ่งเลยนะเนี่ย นะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราไป ทัวร์บรรยากาศ บริเวณข้างบนกันว่า มีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเดินข้างล่างตรงนี้จะเป็นร้านเฟรนช์ฟรายนะครับผมนะกลางวันเพื่อนๆก็แวะมาได้นี่น้องแมว แมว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  ป่ะป่ะ ป่ะ ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน บรรยากาศน่าเที่ยวครับผมนะร่มเย็นนะ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวนี่จะอากาศดีมาก ต้องค่อยๆเดิน นี่ครับพอขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแบบนี้จริงๆอะผมมีโอกาสมาที่เนี่ย หลายครั้งแล้วนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำคลิปสักทีโอ้ตรงนี้สวยนะทุกคนดู เป็นจุดแบบ นั่งทานเลยอะแล้วก็ ตอนจริงๆก็จะเป็นวิวอย่างนี้ สวยไหม ดูดิ สวยนะ เออว่ะ ทุกคน ดูดิ เห็นวิวทิวทัศน์เลยอะ แล้วบรรยากาศดีมาก จริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแบบ ช่วงเทศกาลผมว่าเขาน่าจะปิดเย็นๆเนาะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็น แนวตะวันตกดินนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเป็นจุดที่ perfect ที่สุดเท่าที่ผมดูเนาะ ตรงนี้ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราเดิน ทัวร์กันต่อเฮ้ยแต่ผมชอบมุมนี้ว่ะ กลางเย็นเย็นๆมานะถ่ายรูป มาถ่ายรูปเนาะอุ้ยสะพานแข็งแรง นี่ทุกคนจะมีผีนี่ด้วย ประสิทธิโชค ใช่ไหม โอ้ นี่เหมือนเขามองตาเราอยู่นะ เฮ้ย นี่คือบรรยากาศ บริเวณข้างบนนะครับ และข้างล่างก็จะเป็น ร้านค้าต่างๆอร่อยอาหารที่นี่บอกเลยฮะนี่ผัดไทยร้านนี้อร่อยเพื่อนๆครับถ้าใครมีโอกาสมานะ ผัดไทยร้านนี้ผมได้ทานแล้วอร่อย รสชาติอย่างนี้เลยสุดยอด นะครับเฮ้ยนี่มีเจ้าตัวชักกี้ด้วย นี่ครับ ก็เขาก็จะทำเป็นทางเดินนะครับผมให้ได้เดินกันด้านบนแต่ว่าเพื่อนๆก็ ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงนะ แต่ว่าเขาแข็งแรงนะสะพาน โอ้ตรงนี้น่าจะเดินยากนิดนึงนะทุกคน อ๋อแล้วก็จะเป็นทางลงฝั่งนู้นป่ะเดี๋ยวผมพาทัวร์ก่อนฮึบ เดินยากนิดนึง อุ้ย กิ่งไม้ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทัวร์บรรยากาศ ที่น่ากลัวด้วยนี่ครับจะมีร้านค้านะ นี่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น นี่ครับเป็นบรรยากาศก็คือร้านปิดแล้วนะ ร้านปิดแล้วแต่ว่าเราก็ขออนุญาตเขาถ่ายรายการแล้วก็ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศกลางคืนก็ สามารถติดตามได้ใน Facebook นะครับ ว้า นี่ฮะโอ้ตรงนู้น ก็จะเป็นทางลง เดี๋ยวเราลงตรงนู้นเนาะโอ้ดูดิ ต้นไม้นี่ลอดมาอย่างนี้เลยนะทุกคน ลาด ตอนเดินต้อง ก้มนิดนึงฮะเพราะว่าถ้าไม่ก้มก็ แต่แข็งแรงนะไม่ต้องกลัวเพราะว่า เขาทำคานเหล็กเสริมด้านล่าง คือต่อให้ขึ้นมาเยอะแค่ไหนก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะหัก นะครับอันนี้ผีนางรำ เต็งเต็งเต็งนี่ผีนางรำ โอ้ แต่ข้างล่างนี่ของจริงนะจ๊ะ ข้างล่างนี่ของจริงเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์จ้ะป่ะเดี๋ยวเราเดินลงกัน นะครับโหดูดิท่านผู้ชมครับ ฮึบ ผมต้องค่อยๆจับไว้นะ ไม่งั้น ร่วงแน่ โอ้ แล้วก็จะมีจุดออกกำลังกายให้ด้วย ไป ลงก่อนลงก่อน ฮึบ ต้องค่อยๆนะทุกคน หัวทิ่มได้เลยนะเนี่ย หัวทิ่มเลยนะเนี่ย แต่แข็งแรงฮะมีที่จับ โอ้ย อันนี้เป็นแข็งแรงมีที่จับ พอเราลงมาปุ๊บ ก็จะเป็นโซน ไว้สำหรับนั่งทานอาหารกันเนาะ นี่ฮะก็จะมีโซนนี้เห็นไหมเพราะว่าเราขึ้นจากตรงนู้นมาใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นโซนที่ นักท่องเที่ยวนะครับนะมา ทำสั่งอาหารนะครับในร้านนี้ครับนะผัดไทยแม่บางออนนี่ครับผม แล้วก็จะมีร้านส้มตำร้านอาหารตามสั่ง ร้านอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ครัวก็จะปิดประมาณ5 โมง นะครับผม แต่ถ้าว่าเป็นช่วง เทศกาลอย่างเงี้ยน่าจะปิดเย็นพอสมควรนะครับเพราะว่าผมชอบวิวนี้มากเลยทุกคน เห็นไหมคือมองไปแล้วเห็นแบบพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ ทุกคนดูดิเนี่ย พระอาทิตย์ตกดินอ่ะสวย เนี่ยวิวสวยมากข้างบน นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ เราจะพาเพื่อนๆครับ เข้า สู่โหมดความน่ากลัว ที่นี่ครับ มีป่าช้าจริงๆอยู่ด้วย นะเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ครับนะว่า ด้านในของป่าช้าเนี่ย มีอะไรบ้างและกลางคืนนะ กลางคืนบอกคำเดียวเลยว่า ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามาณสถานที่แห่งนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าที่นี่ มีเรื่องราวของ สิ่งลี้ลับ นะครับที่ ไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมเท่านั้นนี่ฮะชิงช้า นี่ครับ นี่ เริ่มแล้วครับนะนี่คือป่าช้าจริงๆ นะครับเป็นป่าช้าจริงๆแล้วมีเรื่องเล่าจริงๆ เห็นไหมครับพอร้านค้าปิดปุ๊บจะไม่มีใครเข้ามาพลุกพล่านเลย แต่ที่นี่ ไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวผีนะจ๊ะ นี่ครับ ถึงแม้จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับผม แต่บอกก่อนเลยว่า บรรยากาศที่นี่ไม่ธรรมดา แต่คนอย่างผมไม่กลัวอยู่แล้วฮะ ผมชิลฮะผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยกลัวอะไรนะถ้าใครได้ติดตามรายการผมนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผีนะ คือ ต่อให้ผีดุแค่ไหนผีเฮี้ยนแค่ไหนผมก็ รับไหวใช่ไหมทุกคนทุกคนได้ดูนะใน Facebook เวลาผมไลฟ์สดเนี่ย ผมท้าทุกที่เลยนะ มาสิท้าทุกที่กลัวที่ไหนล่ะใช่ไหมโอ้โห นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โบสถ์เก่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับพอจะมีข้อมูลยังไงก็มาแชร์ต่อๆกันนะแต่ผมรู้แค่ว่ากลางคืนเนี่ย ไม่มีใคร กล้าเข้ามาแน่นะครับขนาดผมถ่ายรายการผมจะต้องรีบถ่ายก่อนตะวันตกดิน นะครับ ไม่งั้น ผมไม่กล้าเดินนะและเทปนี้ผมเดินคนเดียวด้วย นี่จะเป็นองค์พระนะ สภาพคือโอ้โหมีแมงมุมด้วยเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไส้เดือน มด นี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือเข้าสู่โหมดป่าช้าแล้วนะทุกคน นี่ครับ แป๊บนึงนะครับหมด จะมีกองฟอนเก่าเห็นปะ ช่องเก็บ ผมไม่ได้กลัวนะที่ผมเงียบๆนี่ผมอยากให้ทุกคนได้ยินบรรยากาศนะครับ ผมไม่ได้กลัวนะ แต่ผมรู้สึกแค่ว่าวังเวงนิดนึง นะครับ เพราะว่า มันน่ากลัว นี่คือบรรยากาศของป่าแห่งนี้นะ คือว่ากันว่านะครับนะ จะมีต้นตะเคียนอยู่ด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวเรารีบสำรวจดีกว่าเนาะทุกคน มันก็จะเป็นกองฟอนเก่า นะครับดูดิ นี่แค่กลางวันนะเนี่ยนี่บรรยากาศกลางวันนะทุกคนนะเดี๋ยวดูกลางคืนนะกลางคืนเนี่ยถ้าใครได้ดูในบ้านฟ้าแล้วลองมาคอมเมนต์หน่อยว่าทุกคนเห็นอะไรในไลฟ์สดบ้าง นะครับผมบอกคำเดียวเลยว่า น่ากลัวครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ นะครับ จะเป็นห้องน้ำเก่า ที่ไม่มีการใช้งานแล้ว นะครับผม พระอาทิตย์จะตกดินแล้วอะตอนนี้ผมอยู่ในกลางป่าช้าคนเดียวเลยนะ แต่ทีมงานเราอยู่ข้างนอกนะ ผมเข้ามาสำรวจเนี่ยคนเดียวเลย นะครับ แต่ผมไม่กลัวฮะ ผมบอกแล้วผม ไม่กลัวครับผมไม่กลัวฮะผมชินแล้วผม มาเถอะผีอะ โอ้ยเฮีย เสียงอะไรวะ แป๊บนึงครับทุกคนผมได้ยิน เสียงเรียกเว้ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงเรียกว่ะ เฮ้ยทุกคนผมรีบสำรวจก่อนเพราะพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ผมได้ยินเสียงเรียกชื่อผมว่ะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับกุฏินี่คือไม่มีพระอยู่แล้วนะเป็นกุฏิร้างนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ดูดิครับเป็นกุฏิร้างที่แบบ ดูสภาพดิ ได้ยินไหม นี่ขนลุกเลยนะทุกคนเสียงคือแบบ คือที่เนี่ย หลวงพี่หรือว่าพระเนี่ยท่านเคยบอกว่า มีผีเปรตนะอุ๊ย ลุงนี้เอาตะวันมาด้วยดีกว่า มีใครอยู่ไหมครับ ผมไม่กล้าเข้าไปนะทุกคน เนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่า มีใครอยู่หรือเปล่าแต่เท่าที่ผมดูไม่มีแน่นอนนะ เพราะทุกอย่างคือเหมือนเอามาทิ้งไว้ที่นี่แต่วัดไม่ได้ร้างนะท่านผู้ชม วัดไม่ได้ร้าง วัดมีพระอยู่ฮะแต่โซนเนี้ยคือโซนเนี้ยเขาไม่มีใครอยู่แล้ว นะครับผมไม่มีใครอยู่เลยแม้กระทั่งพระหรือว่าเณรไม่มีใครเข้ามาเลยห้องน้ำดูเลยครับ ห้องน้ำคือ พังหมดแล้ว ตัวแป๊บนึงนะเหมือนมดกัด นี่ครับห้องน้ำก็จะพังหมดแล้วแล้วก็กุฏิอันนี้ก็คือ สภาพเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมี ต้นไม้ที่ทำพิธีบวชนะครับบวชต้นไม้อยู่ประมาณ 3-4 ต้นเท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้นะส่วนตรงนู้นไกลๆนะครับจะเป็นกุฏิของเณรและก็ของพระนะครับ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินจริงๆนะทุกคน เนี่ยไม่มีใครอยู่แน่นอน หลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่แต่ว่ามีการเอาผ้ามา เอาผ้าหรือว่าเอาจีวรเนี่ยมาตากไว้ นะครับ ได้ยินไหมทุกคนเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่าผมได้ยินเสียงวีดวีดอ่ะ คือผมได้ยินจริงๆนะเว้ยเดี๋ยวผมพาไปดูโซนที่เป็นตัวโบสถ์ นะ เฮ้เมื่อไหร่จะมีสปอนเซอร์เนาะเป็นกล้อง360องศาเนาะ เฮ้ อยากได้กล้อง360องศาเนาะจะได้เห็นแบบ รอบๆเลยนะเวลาผมเดินเนี่ย ขอสปอนเซอร์เข้าทีเถอะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นนะผมพาไปดูตรงนู้นแต่ว่าวิธีการเดินคือต้องระวังนิดนึงเพราะว่าที่เนี่ยมันฝนตกพื้นมันแฉะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเรียกจริงๆนะ นี่ฮะ ทุกคนบอกก่อนนะว่าเป็นการสำรวจช่วงกลางวันเท่านั้นนะครับนะใครจะคิดเห็นยังไงหรือใครเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าผมเองก็กลัวเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่กลัวกลัวครับ ผมเลยรีบ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ แต่ว่าเราอาจจะเดินขึ้นไปไม่ได้นะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะเหมือนโบสถ์เก่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับแล้วก็ด้านในเดี๋ยวพาเข้าไปดู จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นพระพุทธรูปมีเต็นท์ด้วยนะมีเต็นท์เหมือนมีมุ้งนะ เฮ้ยประตูเข้าได้นี่หว่า นี่ฮะ นี่ประตูเข้าได้ ประตูเข้าได้ โอ้ ขออนุญาตนะครับ ทุกคนดูดิ คือ ทุกคนฮะ ข้างในกลิ่นอับมาก กลิ่นคือแบบกลิ่นไม่พึงประสงค์เนาะ แล้วดูดิแสดงว่าเป็นโบสถ์เก่าจริงๆนะทุกคนเนาะเป็นโบสถ์เก่าที่ ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหน้าต่างก่อนว่าตรงนี้ นี่ฮะ มีเต็นท์ด้วยนะแปลกไหม แปลกไหมมีเต็นท์แสดงว่ามี พระเข้ามาปฏิบัติธรรมหรือว่าเข้ามาทำวัดแน่เลย ทุกคนดูดิ นี่ผมไม่กล้าเข้าเลยนะทุกคนฮะเชื่อไหม ถ้าผมกล้าเข้านี่ผมเดินเข้าไปแล้วนะผมไม่กล้าเข้าเลยเมื่อกี้เนี่ยพอผมเดินเข้าไปปุ๊บผมรู้สึกเลยนะ รู้สึกแปลกๆแค่นั้นเอง มันรู้สึกเหมือน มีอะไรอยู่อะแต่แบบเนี่ยดูที่ขนลุกเลยด้วย ยุงกัดด้วย อ่ะเดี๋ยวเรา ดูตรงนี้หน่อย เนาะเคยมาแล้วนะครับจริงๆที่นี่เคยมาแล้วแต่ว่า เพิ่งจะมีโอกาสได้ทำคลิปตอนกลางวันเนาะ เพราะว่าคืนนั้นมาเนี่ยทุกคนจะได้ยินในไลฟ์สดแล้วว่าเป็นเสียงลักษณะเสียงวีดลั่นเลยฮะ ไม่รู้ว่าคือเสียงอะไร นะครับผมนี่ฮะ ได้ยินไหม ได้ยินเลยไหม มีเสียงดังจากในบ้าน มีเสียงดังจากในบ้าน มีเสียงดังจากในตัวบ้าน ผมไม่กล้าเดินเข้าไปนะ เดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยวถอยก่อน มีเสียงอะไรไม่รู้ดังอยู่ในตัวบ้านอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้เนาะอาจจะเป็นพวก หมาแมวหรือเปล่านะพอดังกุกกักกุกกักเหมือนกำลังเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือน ช้าง เป็นรูปปั้นช้างนะไว้สำหรับสักการะบูชาเนาะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าล้างหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูก็ เนี่ยได้ยินไหมทุกคน มีเสียงคนเดินว่ะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม มีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดิน เหมือนมีเสียงคนเดินมันดังมาจากด้านในแต่ไม่รู้เสียงอะไร นะครับอ่ะทีนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดทั้งหมดเนาะ จะเป็นบริเวณวัดทั้งหมดอย่างที่ผมบอกนะครับว่า วัดเนี้ยไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เพิ่งจะมีการบูรณะเมรุใหม่ เห็นไหมเพิ่งจะมีการบูรณะเมรุใหม่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับผมนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่า สถานที่แห่งนี้นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่าเนาะ นะทุกคนเนาะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่าแต่ผมเชื่อว่าที่เนี่ยแรง นะครับนะแรงตรงที่ว่า ถ้าใครเข้ามาแล้วก็คิดไม่ดีนะคิดไม่ดีไม่ร้ายหรือคิดจะทำอะไรที่มัน ไม่เหมาะสมผมว่าสถานที่แห่งเนี้ยน่าจะมีบางอย่างเนี่ยคอยปกป้องและดูแลรักษาอยู่เพราะ สถานที่อย่างนี้นะครับเท่าที่ผมมองจากทางด้านหน้าเข้ามาคือเป็นสถานที่เปิดใครจะเข้ามาก็ได้ ของบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ที่นี่นะครับนะ ก็อาจจะแบบไปโดนหูโดนตาใครเข้าแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบอยากได้ก็ได้นะ แต่ว่าของที่นี่ก็ยังคงอยู่นะครับนะ ยังคงอยู่ไม่มีการสูญหายได้อย่างใดนี่ครับ นี่คือต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียเฮ้ยทุกคนดูนี่ ต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียนำมาถวายโดย คุณวินยูจันเจ้าหูทุกคน สาธุสาธุสาธุทุกคนนะขออนุญาตนะแป๊บนึงนะ ผมเพิ่งเห็น โอ้โหมาไกลจริงๆอ่ะทุกคนขออนุญาตนะแป๊บนึงนะผมขอตั้งกล้องก่อนนะโอ้ท่านผู้ชมครับ เราเดินตั้งนานแล้วเราก็มากันหลายครั้งมากเราไม่เคยสังเกตเลย ว่ามีต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียจริงๆครับนี่ฮะคือต้นใหญ่มาก คือต้นใหญ่มากทุกคนดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูระยะไกลนะคือต้นใหญ่จริงโอ้ขนลุกเลยไม่ได้สังเกตเลยครับดูฮะดูดิโอเคทุกคนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงนะครับผมนะขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยกันนะครับนะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ support ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับนะยังไงฝากกดติดตามคลิปของผมเอาไว้ด้วยนะครับนะคลิปหน้าผมจะไปกันที่ไหนจะเป็นสถานที่อะไรยังไงฝากติดตามด้วยแต่อย่าลืมฮะกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเนาะแล้วก็รายการในวันนี้ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะนำลิงก์ตอนไลฟ์สดมาปักไว้ให้นะครับนะก็ฝากพี่ๆท่านผู้ชมทุกๆท่านช่วย support ผมด้วยนะครับนะจะได้มีสปอนเซอร์เร็วๆนะครับบ๊ายบาย